ถ้าพูดถึงทางออกของการแก้ไขปัญหาหนี้สินของชาวนาที่คุณพพิชาก็รายงานไปแล้วว่าครม.เคาะออกมาจะพักหนี้ให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สมมติชาวนากู้เงินมาร้อยบาทห้าสิบบาทเนี่ยพักเอาไว้ก่อนอีกห้าสิบบาทที่เหลือบวกดอกเบี้ยอันนี้ต้องจ่ายให้หมดภายในสิบห้าปีแล้วก็ห้ามไปสร้างหนี้เพิ่ม แต่ถ้าเกิดเราดูตัวเลขของชาวนาที่รอการช่วยเหลือกว่า ห้าหมื่น คนมูลหนี้เกือบ เก้าพันสามร้อย ล้านบาทการพักหนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้มันเกาถูกที่คันหรือไม่ชวนคุณผู้ชมมาวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันครับ ตอนนี้ชาวนาหลายคนบ่นนะครับว่าโอ้โหตอนนี้ข้าวเปลือกเนี่ยเฉลี่ยกิโลกรัมละหกบาทเท่านั้นหมายความว่าข้าวหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยแทบจะเท่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหนึ่งห่อนะครับขาดทุนกันย่อยยับครับหลายคนสงสัยว่าอ้าวกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรทำไมถึงไม่สามารถเข้าไปดำเนินการได้ทันทีล่ะคำตอบก็คือกองทุนฟื้นฟูเนี่ยจะรับโอนหนี้ไม่ได้นะครับหากครม.ไม่อนุมัติเพราะว่าสถาบันการเงินของรัฐทั้งสี่แห่งที่เป็นเจ้าหนี้ก็คือตามหน้าจอนี้ครับธนาคารออมสินหนึ่งธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสองธนาคารอาคารสงเคราะห์สามและสี่ก็คือธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย ข้อเรียกร้องของเครือข่ายหนี้สินชาวนาแห่งประเทศไทยข้อเรียกร้องของกลุ่มชาวนามีดังนี้ครับหนึ่งคือขอให้สถาบันการเงินที่เป็นเจ้าหนี้ชะลอการฟ้องบังคับคดียึดทรัพย์ขายทอดตลาดทรัพย์สินของสมาชิก แล้วก็เร่งโอนหนี้สินเข้าสู่กระบวนการการจัดการหนี้สินของกองทุน สองขอให้ลดหนี้ปลดหนี้ให้กับเกษตรกรสมาชิกของกฟก.กรณีที่ตายพิการทุพพลภาพชราภาพเจ็บป่วยหรือว่าเป็นโรคเหลือไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามพระราชบัญญัติของกองทุนฟื้นฟู และสามนะครับขอให้ตรวจสอบปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันพร้อมกับปฏิรูปการบริหารงานของสำนักงานกองทุนฟื้นฟู พอเรื่องนี้ถูกนำเข้าหารือในครม.เมื่อวานครับที่ประชุมครม.ก็เลยมีมติให้กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรพักชำระหนี้เกษตรกร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากสี่ธนาคารของรัฐ ที่เกษตรกรมีหนี้สินอยู่ประมาณ ห้าหมื่นหกร้อย กว่ารายนะครับมูลหนี้รวมเนี่ย เก้าพันสองร้อยแปดสิบสอง ล้านบาทบวกดอกเบี้ยอีก หกพันแปดร้อยสิบสาม ล้านบาท ระยะเวลาในการดำเนินโครงการที่จะพักชำระหนี้ให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสามปีนะครับนับตั้งแต่วันที่ครม.อนุมัติแล้วจะแบ่งออกเป็นสามระยะด้วยกันไม่ได้ช่วยทั้งหมด ห้าหมื่น คนทีเดียวแต่จะแบ่งครับปีแรกจะช่วยแค่ หนึ่งหมื่น รายปีที่สองจะช่วย สองหมื่นสองพัน รายและปีที่สาม หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด รายกระจายช่วยกันไปครม.บอกแบบนี้ ที่บอกว่าพักหนี้เกษตรกร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาวางเงื่อนไขไว้แบบนี้ด้วยนะครับสมมุติว่าเงินต้นค้างอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แรกเนี่ยพักหนี้ไว้ก่อนแบ่งก้อนออกไปก่อนส่วน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังให้เกษตรกรไปคุยกับเจ้าหนี้ก็คือธนาคารแต่ละแบงก์เนี่ยนะครับให้ปรับโครงสร้างหนี้เช่นอาจจะยืดระยะเวลาการชำระหนี้ออกไปหรือว่าผ่อนชำระหนี้แต่ไม่เกิน สิบห้า ปี เมื่อเกษตรกรชำระหนี้คืนเสร็จสิ้นแล้วเงินต้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และดอกเบี้ยที่พักไว้ก็จะได้รับการยกโดยสถาบันเจ้าหนี้นะครับจะได้รับการชดเชยเงินต้นจากรัฐบาล ส่วนการชดเชยดอกเบี้ยก็ให้เป็นไปตามมติของครม.เงื่อนไขสำคัญก็คือเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการจะต้องไม่ไปก่อหนี้เพิ่มกับสถาบันการเงินอื่นใดอีกครับ ก่อนหน้านี้ทางกลุ่มชาวนาเนี่ยเรียกร้องอยากจะให้ยกหนี้ทั้งหมดเลยก็คือที่กู้มาเท่าไหร่อยากให้รีเซ็ตเป็นศูนย์เลยแต่แน่นอนว่าคงทำได้ยากต้องใช้งบประมาณมากทีเดียวนะครับคงต้องติดตามกันต่อครับว่าการที่ครม.ให้พักหนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้จะตอบโจทย์และเพียงพอหรือไม่